งบแสนสวยล้านมาแล้วครับท่านผู้ชม สุดยอดรถ benz E-Class ที่หลายท่านนั้นปรารถนาอยากจะได้อยากจะมี เพราะมันคือสุดยอดรถ benz ในฝันของคนทั่วโลก ซึ่งมีตำนานการผลิตมากว่า 70 กว่าปีแล้วนะครับ มาจนถึงตอนนี้ก็เป็นโฉม W 214 แล้วนั่นเอง แต่สำหรับโฉมที่ผมได้ทำอยู่นี้จะเป็นโฉม W 212 ผลิตในช่วงปี 2009 ถึงปี 2016 ในประเทศไทยของเราก็จะจำหน่ายประมาณปี 2010 และโฉมนี้ก็เป็นโฉมก่อน facelift ผลิตในปี 2010 จุดสังเกตก็คือไฟแยกเนี่ยไฟสี่ตานี่เขาเรียกไฟแยกนะ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light เป็นรูปตัว L อยู่ด้านล่างแบบนี้คือโฉมก่อน facelift ถ้าเป็นโฉม facelift มันจะเป็นไฟรวมตรงนี้จะเป็นไฟรวมและจะไม่มีไฟ Daytime Running Light หรือว่าไม่มีไฟตัดหมอกนะข้อสังเกตได้ง่ายทีนี้เรามาดูส่วนของความสวยงามของรถรุ่นนี้ ความสวยงามด้านนอกก็คือได้สีดำ Obsidian Black ซึ่งถือได้ว่าเป็นสุดยอดของสีที่อมตะสวยงามตลอดกาลสวยงามตลอดเวลานะสำหรับสีดำเนี่ยแล้วก็ได้ในส่วนของกระจังหน้าโครเมียมเป็น4เส้น ซึ่งเน้นความสปอร์ต เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวอวังกาศท่านผู้ชมเนี่ยอวังกาศจะได้กระจังแบบนี้เป็นช่องห่างแล้วก็เป็นสี two-tone นี่ฮะเป็นโครเมียมกับดำแล้วก็ได้ดาวฝากระโปรงหรือว่าสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จความภาคภูมิใจท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยตรงนี้ดาวเงาระยิบระยับเลยนะดาวแห่งความสำเร็จ ดาวแห่งความภาคภูมิ ดาวแห่งเกียรติยศศักดิ์ศรีก็คือดาว benz นี่แหละ ส่วนโคมไฟโปรเจคเตอร์ไบซีนอนก็ถือว่าเป็นไฟฉลาดนะมีการเปิดปิดอัตโนมัติ ปรับสูงอัตโนมัติ มีไฟ cornering มีไฟเลี้ยวตาม แล้วก็ไฟ daytime running light ก็ส่องสว่างในเวลากลางวันก็ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยให้มากขึ้นนั่นเอง นอกจากจะสวยงามแล้วก็ยังมาพร้อมกับความฉลาดด้วย ด้านหน้าสำหรับรถ benz E-Class คันนี้ ก็ถือว่าสวยงาม สีก็สีเต็มนะ สีไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนเนี่ยฝากระโปรงหน้าก็เงางาม ร่องรอยการเฉี่ยวชนไม่มีทีนี้มาดูส่วนของล้อและยาง ล้อโอ้ได้ล้ออวังกาศ 5 ก้านคู่เนี่ยเป็นล้อแม็กขอบ 17เนี่ยสภาพใหม่กริบเลย แล้วก็รัดด้วยยางโยโกฮาม่าครับก็ถือว่าใหม่ทั้งล้อใหม่ทั้งล้อใหม่ทั้งยางถือว่าโอเคมากๆเลยท่านผู้ชมถัดมาก็จะมีส่วนของกระจกมองข้างเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีไฟ LED อยู่ในตัว คิ้วรอบคันจะเป็นคิ้วโครเมียมนะเน้นความหรูหราในสไตล์ของ E-Class มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เนี่ยคิ้วพวกนี้เนี่ยบ่งบอกความเป็น E-Class นะเนี่ยล้อและยางก็ใหม่กริบเลย ฝาถังน้ำมันอยู่ทางด้านขวามือ เติมด้วยน้ำมันเบนซิน 95 นะท่านผู้ชมเนี่ย แก๊สโซฮอล์95 ก็ได้ฮะ ผมก็ใช้อยู่ ถัดมาด้านท้ายก็จะมาเจอในส่วนของ ไฟท้าย LED โคมสีแดงขนาดใหญ่เม็ดระยิบระยับอย่างงดงามเลยเนี่ย นี่ท่านผู้ชม สภาพก็ถือว่าใหม่มากๆนะ LED คันนี้ แล้วก็มีคำว่า CGI ก็คือ Charge Gasoline Injection นั่นก็คือบ่งบอกว่าเป็น รถที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินนั่นเอง ซึ่งคันนี้ก็ใช้เบนซิน เทอร์โบ 1.8 ลิตร ก็ได้ในส่วนของแรงม้าประมาณ 204 แรงม้า เดี๋ยวรายละเอียดเครื่องยนต์เข้าไปพูดที่หน้าเครื่องอีกครั้งหนึ่งนี่ครับแบต E250 โครเมียมอย่างงดงามเลย ไฟท้ายไม่แตกนะเป็นไฟ LED ที่มีความงดงามก็ถือว่าเจ้าของเก่าดูแลดีนี่ครับความเป็นคิ้วโครเมียม ก็ยังคงมีอยู่ แล้วก็ปลายท่อไอเสีย ออกทางด้านซ้ายมือเป็นสเตนเลสรูปวงรี นี่ครับประมาณนี้ ถัดขึ้นมาที่ด้านบนก็จะมีเสาอากาศ shark fin อยู่ตรงนี้ ไฟเบรกดวงที่3เนี่ยอยู่ตรงนี้ ส่วนคันนี้เจ้าของเดิมก็ ติดกล้องมาแล้วท่านผู้ชม ก็ประหยัดเงินไปหลายหมื่นเช่นเดียวกันนะ เนี่ย สภาพภายใน ห้องท้ายก็ถือว่าโอเค นะสภาพก็ยังดีอยู่ พวกตาคงตาข่ายเก็บของก็ยังโอเคอยู่ยังใช้ได้ โอเคนะพอได้ท่านผู้ชมถือว่าโอเคอยู่ประมาณนี้ ฝาท้ายปิดด้วยมือไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้า ทีนี้เรามาดูส่วนของฝั่งขวาสักเล็กน้อยเนี่ย โอ้โหล้อนี่สวยงามทุกล้อเลยเพราะว่าล้อทำสีใหม่นะ center cap เปลี่ยนใหม่พ่นโดมล้อใหม่เปลี่ยนน็อตล้อใหม่เพราะรถคันนี้ ผ่านการทำสปามาแล้วนั่นไงท่านผู้ชมนะผ่านการทำสปามาแล้วซึ่ง3คลิปที่ผ่านมาผมก็ได้ทำให้ดูไปแล้วเนี่ยคลิปนี้ก็เกือบจะ100%แล้ว ก็เลยมาพาดูอีกครั้งหนึ่ง เนี่ย เรามาดูภายในสักเล็กน้อย ด้านหน้าก็จะได้ในส่วนของ การตกแต่ง สไตล์อวกาศนั่นก็คือจะได้ลายไม้ Dark Edgewood สีดำเงา แล้วก็เบาะไฟฟ้า Memory 3 จุด เป็นสี two-tone ตัดกับ หนังที่เป็นสีเทา Alpaca Grey ก็ให้อารมณ์ทั้งสปอร์ตทั้งหรูหรา ไปในคราวเดียวกันเลยแล้วก็มีไฟ Ambient light ไฟสร้างบรรยากาศ ในห้องโดยสารที่จะช่วยทำให้เจ้าของนั้น รู้สึกผ่อนคลายสบายๆไปกับการขับขี่ ทุกครั้งที่เหนื่อยมาจากการทำงาน เวลาเข้ามานั่งในรถ benz ที่มีความหรูหราความพรีเมียมเนี่ย จะทำให้เขานั้น รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็มีความสุข ประสบการณ์ในการขับขี่ที่จะหาจากรุ่นไหนไม่ได้นั่นเอง นี่ฮะ สภาพเบาะก็ถือว่าโอเคนะ สำหรับอวังกาศเนี่ยเบาะจะเป็นลายขวางแต่ถ้าเป็น Elegant เนี่ยจะเป็นแนวตั้งเพราะอวังกาศเนี่ยเน้นความสปอร์ต ที่นั่งตอนหลัง ก็ นั่งได้สบายๆ2 คน ถ้านั่ง3 คนมันจะอึดอัดไปนิดนึง แต่ก็พอได้ ส่วน ลายไม้ด้านหลังก็งดงาม นะมือเปิดเป็นโครเมียมหนังก็ใหม่มาก สภาพเบาะก็ถือว่าโอเค เนี่ยมีไฟสร้างบรรยากาศด้วย ครับเป็นไฟสี ส้มนะนี่ฮะ แล้วก็ไฟ ส่องพื้น ไฟส่องเท้าครบหมดในสไตล์ของรถยุโรปจะเป็นแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นรถ ผู้บริหาร หรืออาจจะเป็นรถครอบครัวไปในตัวก็ได้เพราะว่า ขับเองก็ดูดี มีคนขับก็ดูโก้ท่านผู้ชม ขับออกงานไปไหนมาไหนไม่เป็นที่สองรองใครนะอยู่แล้วสำหรับ E-Class ได้รับความนิยม ทั่วประเทศอยู่แล้วนี่ท่านผู้ชมก็ถือว่าโอเคสภาพ ผ่าน นะสปาเสร็จก็ถือว่าผ่าน แอร์แบ็กรอบคันนะสำหรับความปลอดภัยแอร์แบ็ก10 จุดก็คือ นี่ฮะเสาหลัง แล้วก็เสาหน้า ม่านถุงลมนิรภัย สายแอร์แบ็ก ก็ประมาณ10 จุดเนาะรวมๆ นี่ฮะ เปิดฝั่งคนขับก็มาพบกับไฟฟ้า memory 3 จุดและพวกปุ่มต่างๆก็มีการทำสปาแล้ว ก็ถือว่า เก็บงานมาอย่างพรีเมียมเนี่ยสภาพเนียบเลย กระจกมองข้างปรับพับด้วยไฟฟ้าสวิตช์กระจกหน้าต่างทั้ง4บานก็ one touch กดไปแค่ครั้งเดียวอันนี้ก็คือเป็นปุ่ม central lock ปุ่มปลดล็อกและมือเปิดด้านใน นี่ฮะลายไม้งดงามมาก เนี่ยลองดูกระจกนิดหนึ่งฮะ โอเคเนาะ ก็ถือว่า มอเตอร์ก็ยังโอเคอยู่ เนี่ย กดเพียงแค่ครั้งเดียว โอเคผ่านนะสำหรับมอเตอร์กระจก ถือว่าโอเคสภาพนี้ก็โอเคได้หนังแท้จากโรงงานก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนก็ได้ท่านผู้ชมเพราะว่าพอปรับสภาพพรีเมียมขึ้นมาแล้วก็ทำให้ดูดี ส่วนพวงมาลัย ก็เป็นพวงมาลัย คลาสสิกสีก้านสีดำหุ้มด้วยหนัง Nappa ผิวสัมผัสจะเหมือนกับสัมผัสกระเป๋าหลักล้านนะเพราะหนัง Nappa เป็นหนัง ลูกวัวนะเป็นหนังวัวที่มัน มีความพรีเมียมผิวสัมผัสเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ เวลาจับเนี่ยมันจะนุ่มสบายและมันจะไม่ร้อนมือท่านผู้ชม ก็คือเวลาที่เราขับเนี่ยเราจะสัมผัสถึงความหรูหรา อยู่ในตัวของความพรีเมียมจากวัสดุที่เกรดพิเศษของ benz ที่เขาทำก็คืออยู่ในตรงนี้แหละนอกจากนั้นผิวสัมผัสพวกหนังต่างๆนี่ฮะหรือแม้กระทั่งออปชันที่เป็นหมวกไฟฟ้า memory 3 จุด ตัวเต็มนี่ก็เป็นฟีเจอร์ที่ว่าเป็น ลิขสิทธิ์ของ benz เขานะซึ่ง คุณจะสัมผัสได้ในรถที่พรีเมียมแบบนี้แหละท่านผู้ชม รุ่นอื่นไม่มีแน่นอนแบบนี้อยู่ใน benz เท่านั้นส่วนกุญแจก็เป็น กุญแจน้ำเต้านะ แบบบิดสตาร์ทเป็นกุญแจแม่เหล็ก พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction 12 ปุ่ม เนี่ยมีปุ่ม รับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงสั่งงานด้วยเสียงเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าก็อาจจะใช้งานยากหน่อยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แล้วก็ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่ม เมนูของตัวรถ ไม่มีเกียร์ paddle shift นะรุ่นนี้แต่ว่าพวงมาลัยก็ปรับขึ้นลง เข้าออกด้วยไฟฟ้าตลอดจนมี cruise control limit control อยู่ตรงนี้ ก็ถือว่าออปชันยัง คงโอเคอยู่ ยังทันสมัยอยู่เพียงพอต่อการใช้งานแล้วก็เหมาะกับคนสูงวัยเพราะว่า มันไม่ซับซ้อนมันทุกอย่างมันจะอยู่หน้าจอหมดเนี่ยตรงนี้ง่ายๆ ปุ่มต่างๆการเปิดวิทยุนี่ง่าย นี่ท่านผู้ชม แอร์ก็เป็นแอร์อัตโนมัติแยกโซน ซ้ายขวา เนี่ยผมติดเครื่องให้ดูนะ เนี่ยเปิดแอร์ดูดิ นี่ตรงนี้เห็นไหมครับมีคำว่าอวังกาศอยู่ตรงนี้ เนี่ย ก็คือรุ่นของเขานั่นเอง แอร์ก็โอเคนะ ก็ถือว่าเย็นใช้ได้ ผ่านโหมดขับขี่มี2โหมด Comfort กับ สปอร์ตอยากขับขี่แบบนุ่มๆสบายๆก็ในเมืองนะส่วนใหญ่รถติดก็ Comfort ถ้าวิ่งต่างจังหวัดวิ่งทางไกลอยากจะขับสนุกอยากจะแรงอยากจะตื่นเต้นไม่น่าเบื่อก็สปอร์ตครับรอบมันจะสูงเครื่องมันจะขับ เครื่องมันจะดีมากเลยนะในโหมดสปอร์ตเนี่ยแต่มันจะเปลืองน้ำมันนิดนึง ส่วนตัวนี้ก็เป็นปุ่ม controller เนี่ยพวกถาดติดของต่างๆนี่ก็อยู่ในจุดที่โอเค เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ5 speed นะเขาเรียกว่าเกียร์.6นะซึ่งเป็นเกียร์ที่ทนทานที่สุด ในบรรดาของ W212 E-Class ที่ผมทำการตลาดมานะรุ่นนี้ปัญหาน้อยท่านผู้ชม ถือว่าคนไหนได้เกียร์5 speed ก็ถือว่าได้เกียร์ ที่ทนทานไม่ต้องกังวลเรื่องการซ่อมเกียร์เป็นแสนนะ เนี่ยพวกปุ่มต่างๆพวก shortcut ต่างๆมันอยู่ตรงหน้ามันทั้งหมดปุ่มตัวเลขเนี่ยก็สามารถที่จะกดเบอร์โทรออกได้เลยนะตรงนี้ ก็คือง่ายสำหรับคนสูงวัยหรือคนวัยเกษียณ ทางด้านบนก็เป็นไฟ ส่องแผนที่เนี่ยอยู่ตรงนี้ ก็ใช้งานได้ดี หลังคา ก็ทำหลังคามาใหม่แบบพรีเมียมเป็นหลังคาสีเทาเน้นความหรูหรา ที่ซ่อนไปด้วยความสปอร์ตอย่างที่ผมบอกก็ไม่ต้องไปเสียเงินไปทำเพราะว่าการปรับสภาพพรีเมียมในส่วนหลังคาก็ว่ากันเป็นหมื่นเหมือนกันนะท่านผู้ชม ทีนี้เดี๋ยวผมไปพาไปดูในส่วนของขุมพลัง คันนี้ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ เบนซินเทอร์โบ M271 Evo นะรหัสเครื่องยนต์ของเขา 1.8 ลิตร หรือ 1,796 cc ก็เอาง่ายๆประมาณ 1.8 ลิตร ให้แรงม้าสูงสุด 204 แรงม้า ที่ประมาณ 5,500 รอบต่อนาทีส่วนแรงบิด ก็อยู่ที่ประมาณ 310 นิวตันเมตร ที่ 2,000 ถึง 4,300 รอบต่อนาที แล้วก็จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดก็จะให้อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ 13-14 กิโลเมตรต่อลิตร อัตราเร่ง 0 ถึง 100 ก็ประมาณ 8 วินาทีนิดๆ top speed ก็ประมาณ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่ก็คือในส่วนของ สมรรถนะของเครื่องยนต์ เบนซินเทอร์โบ อินเตอร์คูลเลอร์ ของรถ benz E-Class E250 GI อวกาศคันนี้นั่นเอง นี่ท่านผู้ชมก็ลองฟังดูนะนี่ก็คือเสียงเครื่องยนต์ก็ประมาณนี้ ที่คนไทยวัยเกษียณ ปรารถนาอยากจะได้อยากจะมีเพราะมันคือสุดยอดของรถ benz E-Class ในฝัน ไม่ว่าใคร ก็อยากจะได้มัน เพราะมันเป็นสัญลักษณ์ของความ สำเร็จความภาคภูมิใจหรือ รางวัลแห่งความสำเร็จของคนนั่นเองและภาพนี้ ถ้าคุณยังไม่ได้เคยสัมผัสรถ benz E-Class รุ่นนี้หรือไม่เคยขับ benz เลย ในชีวิตนี้ หรืออยากจะซื้อแต่มันแพง4 ล้าน 5 ล้านป้ายแดงไม่ไหว วันนี้โอกาสที่ดีที่สุดก็มาถึงคุณแล้วท่านผู้ชม นะมาถึงคุณแล้ว คนไหนที่ มีงบประมาณเนี่ย ประมาณสัก 600,000 กลางๆเนี่ย ได้เป็นเจ้าของอย่างสบายใจแน่นอน นะเพราะว่า benz VIP เนี่ยก็จะมีหมัดเด็ด ที่แตกต่างหรือว่าหมัดเด็ดที่ จะช่วยให้คุณนั้น ไม่ต้องจ่ายค่าซ่อม นะไม่ต้องจ่ายค่าซ่อมเลย1 ปีก็แล้วกันคันนี้ให้1 ปี ให้ 1 ปีนะท่านผู้ชม ขับสบายใจ 1 ปี ฟรีค่าซ่อม หรือว่า การันตีอะไหล่ A ถึง Z ไม่จำกัดระยะทาง เจ้าเดียวในรามอินทราที่จะช่วยทำให้คุณนั้นสมหวัง ขับรถ benz งบประมาณไม่บานปลายอย่างแน่นอน ราคาสุดพิเศษนะฮะ 629,000 บาทท่านผู้ชม 629,000 บาท benz คันนี้ก็จะเป็นของคุณทันที คุณก็จะมีความสุข มีความสำเร็จ มีรางวัล แห่งความสำเร็จในชีวิตวัยเกษียณ เอาไปขับโกโก้อย่างภาคภูมิใจ ได้เลย